ในหน้าประวัติศาสตร์อันยาวนานของชาติเรานะครับ มีเรื่องราวของมหาวีรบุรุษอยู่พระองค์หนึ่ง ผู้ที่เข้ามาพลิกชะตาของแผ่นดินจากช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ให้กลับมามีแสงสว่างแห่งความหวังอีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวของชายสามัญชน ผู้มีความมุ่งมั่น ที่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้กอบกู้อาณาจักรที่ล่มสลายให้กลับมายืนหยัดได้อีกครั้ง พระองค์ก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ
แต่ว่าก่อนที่พระนามของพระองค์จะได้รับการจารึกไว้ในฐานะมหาราชเนี่ยนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเส้นทางชีวิตของพระองค์นั้นเริ่มต้นขึ้นจากจุดไหน แล้วอะไรกันแน่ที่ผลักดันให้ชายคนหนึ่งลุกขึ้นมาแบกรับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ วันนี้เราจะค่อยๆย้อนรอยการเดินทางที่น่าทึ่งนี้ไปพร้อมๆกันครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เรากำลังจะได้รับฟังกัน เริ่มต้นจากชื่อสั้นๆ เพียงคำเดียวเท่านั้นครับ ศิลป์
เอาละครับ เราจะย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้น สู่ปฐมบทของเด็กชายคนหนึ่ง ที่ถือกำเนิดขึ้นมาในยุคที่กรุงศรีอยุธยายังคงรุ่งเรือง แต่ในเวลานั้นคงไม่มีใครร่วงรู้ได้เลยนะครับว่า เด็กชายคนนี้แหละ ที่จะกลายมาเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล
เด็กชายศิลป์ถือกำเนิดในปีพุทธศักราช 2277 ท่านเป็นบุตรชายของคุณพ่อหยงแซ่แต้ ซึ่งเป็นชาวจีนแต้จิ๋วที่อพยพมา และคุณแม่นกเอี้ยง สตรีชาวไทย การที่เติบโตขึ้นมาท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรมในกรุงศรีอยุธยานี้เองครับ ทำให้ท่านได้ซึมซับทักษะที่สำคัญมากๆ 2 ด้านเลย คือ 1. ความเฉียบแหลมด้านการค้าขายที่ได้มาจากเชื้อสายของบิดา และ 2 ก็คือศาสตร์ด้านการทหาร ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งในยุคสมัยนั้นครับ
ด้วยสติปัญญาและความสามารถที่โดดเด่นมากๆนะครับ ชีวิตของท่านก็ได้ไต่เต้าขึ้นไป จากที่เป็นเพียงพ่อค้าเกวียนธรรมดาธรรมดา ก็ได้เข้าสู่เส้นทางของการรับราชการ และด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของท่าน ในที่สุดก็ได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง พระยาตาก เป็นเจ้าเมืองที่ปกครองเมืองตาก ซึ่งถือว่าเป็นหัวเมืองหน้าด่านที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ของกรุงศรีอยุธยาเลยทีเดียว
ทว่ากงล้อแห่งประวัติศาสตร์กำลังจะหมุนไปสู่จุดเปลี่ยนครั้งที่สำคัญที่สุด เมื่อราชธานีที่เคยรุ่งเรืองมากกว่า 400 ปีกำลังจะต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยครับ
ในช่วงระหว่างปี 2308 ถึง 2310 กองทัพพม่าได้บุกเข้ามาประชิด แล้วก็ปิดล้อมกรุงศรีอยุธยาเอาไว้หมดเลยครับ วันเวลาผ่านไป ความหวังก็ค่อยๆ ริบหรี่ลงเรื่อยๆ พญาตากในฐานะขุนศึกของแผ่นดิน ก็ได้นำกำลังเข้ามาช่วยป้องกันพระนครนะครับ แต่สถานการณ์มันมีแต่จะเลวร้ายลง บรรยากาศของความสิ้นหวังเนี่ยคือปกคลุมไปทั่วทั้งเมืองหลวงเลย และท่ามกลางความสิ้นหวังนั้นเองครับ ในค่ำคืนที่มืดมิดที่สุดของการถูกปิดล้อม การตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา เป็นการตัดสินใจที่จะไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่จะลุกขึ้นสู้เพื่อสร้างเส้นทางแห่งความหวังขึ้นมาด้วยตัวเอง
ในคืนวันที่ 3 มกราคม ปี 2309 ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่กรุงจะแตกแค่ 3 เดือนเท่านั้นเองครับ พระยาตากได้นำกำลังพลส่วนหนึ่งออกจากค่ายที่วัดพิชัย แล้วก็ตีฝ่าวงล้อมของพม่าออกมาอย่างกล้าหาญ การหลบหนีครั้งนี้เต็มไปด้วยอันตรายนะครับ เพียงวันถัดมาก็ต้องปะทะกับกองทัพพม่าที่ไล่ตามมาอย่างดุเดือดที่บ้านพรานนก แต่ก็สามารถเอาชนะมาได้อย่างน่าทึ่ง ก่อนที่จะมุ่งหน้าต่อไปยังนครนายก เพื่อรวบรวมกำลังพลแล้วก็เสบียงสำหรับภารกิจครั้งใหม่ที่กำลังจะมาถึง
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือกำลังพลที่ร่วมชะตากรรมตีฝ่าวงล้อมออกมาพร้อมกับพระองค์ในครั้งแรกเนี่ยมีจำนวนแค่ประมาณ 1,000 นายเท่านั้นเองครับ นี่ไม่ใช่กองทัพขนาดใหญ่เลย แต่เป็นกลุ่มคนที่มีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในตัวผู้นำแล้วก็ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อโอกาสเพียงน้อยนิดที่จะได้เห็นบ้านเมืองกลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง
การเดินทางไม่ได้จบลงที่นครนายกนะครับ แต่นั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเส้นทางสายประวัติศาสตร์ ที่มุ่งหน้าสู่หัวเมืองชายทะเลทางตะวันออก ผ่านทั้งปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราชลบุรี จนไปถึงระยองเลยครับ ตลอดเส้นทางที่ยาวไกลนี้กำลังพลของพระองค์ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ เหมือนกับธารน้ำเล็กๆ ที่ค่อยๆ รวมตัวกันจนกลายเป็นแม่น้ำสายใหญ่ และในตอนนี้เองครับ ภารกิจของพระองค์ก็ได้เปลี่ยนไป จากที่เคยเป็นการหลบหนีเพื่อเอาชีวิตรอด ตอนนี้ได้กลายมาเป็นการเป็นศูนย์รวมใจของผู้คนเพื่อภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นก็คือการรวบรวมกำลังเพื่อกลับไปกอบกู้เอกราชของชาตินั่นเองครับ แล้วในที่สุด ข่าวร้ายที่สุดก็เดินทางมาถึงครับ เมื่อทราบข่าวการเสียกรุงศรีอยุธยา ณ เมืองระยองนี่เองครับ ที่พระยาตากได้ทรงประกาศตนขึ้นเป็นเจ้าตากอย่างเป็นทางการ พร้อมกับตั้งปณิธานอันแน่วแน่ ว่าจะกลับไปกอบกู้บ้านเมืองให้ได้ นี่คือจุดเปลี่ยนที่พระองค์ได้ก้าวขึ้นมารับบทบาทผู้นำในการปลดแอกอย่างเต็มตัว และเป็นเหมือนการจุดประกายความหวังให้กับผู้คนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีเรื่องเล่าที่เป็นตำนานเลยนะครับ ในคืนก่อนที่จะเข้าตีเมืองจันทบุรีที่มั่นสำคัญ พระองค์ได้มีรับสั่งที่สะท้อนถึงภาวะผู้นำที่เด็ดเดี่ยวมากๆ คือเป็นการปลุกขวัญกำลังใจ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าข้างหน้าเนี่ยไม่มีทางให้ถอยอีกแล้ว มีแค่ชัยชนะหรือความตายเท่านั้นที่รออยู่ แผนการกอบกู้เอกราชของพระองค์ถูกวางเอาไว้อย่างเป็นระบบ แล้วก็มีวิสัยทัศน์มากๆนะครับ เริ่มจากยึดเมืองจันทบุรีกับตราด เพื่อใช้เป็นฐานที่มั่นที่แข็งแกร่งก่อน จากนั้นก็รวบรวมกำลังพลจนได้ถึง 5,000 นาย พร้อมจับต่อเรือรบจำนวนมาก ก่อนที่จะเคลื่อนทัพเรือมุ่งหน้าเข้ายึดเมืองธนบุรีคืน แล้วก็ในท้ายที่สุดก็คือการเข้าโจมตีค่ายโพสามต้น ซึ่งเป็นฐานบัญชาการใหญ่ของพม่า จนแตกพ่ายไปในที่สุดครับ
และนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดเลยครับ ภารกิจที่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้นี้สำเร็จลงภายในระยะเวลาแค่ 7 เดือนเท่านั้นเอง หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาล่มสลายไป
ตัวเลขนี้สะท้อนให้เราเห็นถึงพระปรีชาสามารถทางการทหาร แล้วก็ความเป็นผู้นำที่หาตัวจับได้ยากจริง ๆ ครับ เมื่อการศึกเพื่อกอบกู้เอกราชสำเร็จไปแล้ว ภารกิจต่อไปก็ท้าทายไม่แพ้กันเลยนะครับ นั่นก็คือการสร้างชาติขึ้นมาใหม่จากเถ้าถ่าน ซึ่งก็นำไปสู่การตัดสินใจครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง ที่จะกำหนดทิศทางของประวัติศาสตร์ชาติเราไปตลอดกาลเลย การตัดสินพระทัยที่ไม่กลับไปฟื้นฟูบูรณะกรุงศรีอยุธยา แต่มาสร้างราชธานีแห่งใหม่ที่กรุงธนบุรีแทนเนี่ยนะครับ เต็มไปด้วยเหตุผลเชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งมากๆ คือกรุงศรีอยุธยามันเสียหายเกินกว่าจะฟื้นฟูได้แล้ว แล้วก็ใหญ่เกินกว่าจะป้องกันด้วยกำลังพลที่มีอยู่จำกัดได้ ในขณะที่กรุงธนบุรีมีขนาดเล็กกว่า อยู่ใกล้ทะเลซึ่งสะดวกทั้งการค้าขายแล้วก็การเดินทัพ แถมยังมีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นเหมือนปราการธรรมชาติที่แข็งแกร่งอีกด้วย
และที่ราชธานีแห่งใหม่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานี่เองครับ เจ้าตากก็ได้ทรงประกอบพระราชพิธีปราบดาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรก และพระองค์เดียวแห่งอาณาจักรกรุงธนบุรี
พระราชพิธีปราบดาภิเษกมีขึ้นในวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2311 ครับ ซึ่งนับเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่แห่งกรุงธนบุรีอย่างเป็นทางการ และก็เป็นจุดเริ่มต้นของการวางรากฐานให้กับแผ่นดินสยามในยุคใหม่ด้วย เรื่องราวทั้งหมดของพระองค์จึงทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้ให้เราเสมอมานะครับ ว่าการจะสร้างชาติขึ้นมาใหม่จากซากปรักหักพังเนี่ยแท้จริงแล้วสิ่งไหนมันสำคัญกว่ากัน ระหว่างความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวในสนามรบที่นำมาซึ่งเอกราช หรือว่าวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในการวางรากฐานบ้านเมืองเพื่อความยั่งยืนในอนาคต ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามเรื่องราวในครั้งนี้นะครับ และหวังว่าการเดินทางย้อนอดีตไปกับเราครั้งนี้ จะมอบแง่คิดและแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อย โปรดติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจต่อไปจากเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ